มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมพร้อมเยี่ยมชมการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของกลุ่มเกษตรกร นายครองศักดิ์สงรักษารองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวภายหลังการร่วมการไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมณจังหวัดเชียงใหม่โดยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดจัดโดยกรมพัฒนาที่ดินว่า สำหรับการขับเคลื่อนป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมกรมส่งเสริมการเกษตรได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนวางแนวทางในการจัดการอย่างเป็นระบบโดยใช้ฐานข้อมูลระบบสารสนเทศ จี ไอ เอช มาจัดทำเป็นฐานข้อมูลพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกพืชรายชนิดของเกษตรกรที่เสี่ยงต่อการเผาได้แก่ข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอ้อยโรงงานพร้อมข้อมูลเกษตรกรแยกรายจังหวัดนำไปสู่การวางแผนและการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรการบริการจัดการพื้นที่เกษตรที่เสี่ยงต่อการเผาเพื่อจัดทำระบบปฏิบัติการบริหารจัดการเชื้อเพลิงและแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงรายจังหวัด อำเภอและตำบล ตามรายชื่อเกษตรกรและจำนวนพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนในแต่ละจังหวัด สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ยังได้มีการเยี่ยมชมการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของกลุ่มเกษตรกรเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองลำพูนและศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยที่สามารถจัดการเศษวัสดุเหลือใช้มาทำปุ๋ยหมักเพื่อลดการเผาและลดต้นทุนการผลิตเช่นใบลำไยเปลือกลำไยฟางข้าวผักตบชวาโดยสูตรการทำปุ๋ยหมักใช้เศษวัสดุหนึ่งตันมูลสัตว์สองร้อยกิโลกรัมยูเรียสองกิโลกรัมและพอดอสิบเอ็ดตองนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มมูลค่าโดยการนำมาทำเป็นอาหารสัตว์อาหารปลาและทำเป็นปุ๋ยหมักซึ่งเกษตรกรพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐและยังช่วยเป็นกระบอกเสียงในการบอกต่อกับเกษตรกรทั่วไปถึงมาตรการในการลดการเผาในพื้นที่การเกษตรด้วย จบข่าว กรมส่งเสริมการเกษตรข่าว